A few moments later.
แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการและทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Callofdutymobile แล้วก็ผม FDROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็ลงลอยฟ้ามาเลยนะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวเรา ฟันก่อน ขอฟันก่อนสักที <laughs> เดี๋ยวค่อยพูดนะเดี๋ยวลอยฟ้ามันเดือดลอยฟ้ามันเดือด โอเคครับตัวนี้ ได้ MX9 มา แล้วก็มีคนอยู่ข้างหลังยิงไปดิ ได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียงเธอนะจ๊ะ โอเคครับ เหมือนจะมีคนมานะ ผมปั๊มเลือดดีกว่า โอเค ตอนนี้ได้มา2คิวแล้ว มีดคิวหนึ่ง แล้วก็ปืนคิวหนึ่ง ทุเรศมากครับ มีดฟันเขา <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ เกาะ3เลือด150 ออกไปบู๊ดีกว่า เปลี่ยนปืนก่อนครับ โอเค ได้โฮเจอร์มาฮะ แทนสไน เดี๋ยวลงจากลอยฟ้าเมื่อไหร่ผมจะค่อยพูดแล้วกันนะครับ ขอ โอ๊ย นี่ไง นี่ไง ได้ยินเสียงจ้ะ พี่ได้ยิน โอ้ ตกนะ เลยป้ายไปหน่อย โอเค ไม่เป็นไร ขึ้นมา เขาล่วงลงมาแล้วนะครับ นั่นนะอยู่ข้างล่าง ตายแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเค แล้วก็ ขอฟาร์มนู่นนี่นั่นไปก่อน ดูคนก่อนนะว่ามีหรือเปล่านะครับ โอเค เหมือนว่า จะไม่มีคนแล้วนะ เอ้ย ข้างล่าง มีคนมาเก็บศพเพื่อนมัน เล่นมันดิ เล่นมันดิ เอ้ย มันไม่ยิงเราวะ โอ้ ไม่เป็นไรฮะ ดีเขาไม่เก่ง โอเค เดี๋ยวถือโอกาสที่จะพูดแล้วและ พูดแล้วกันนะฮะ คลิปในวันนี้ก็คือผมจะมาเล่น Fennec นะฮะ เหมือนที่ใครๆก็คงรู้แล้วแหละที่เข้ามาดูคลิปนะ อันนี้บอทนะฮะ ปล่อยมันยิงมา คนที่เข้ามาดูคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะฮะว่าผมจะเล่นอะไรนะครับ เพราะว่าปกคลิปก็บอกอยู่นะ ก็คือผมจะเล่น Fennec ใน แบบว่าไม่แต่งปืน ผมจะใส่แค่แม็ก A นะครับ คือเพิ่ม กระสุน 30 10 นัดนะฮะ แค่นั้นเลยนะฮะ ผมจะเล่นแค่นั้นเลย แล้วผมก็จะไม่ใส่อุปกรณ์แต่งอย่างอื่นเลยนะครับ ก็ถามว่าคลิปนี้ที่1ไหม รอดูเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าที่1หรือเปล่า แต่ อย่าคาดหวังครับ <laughs> พูดไปเลยแล้วกันว่าผมไม่ได้ที่1หรอก แต่ว่า มันก็ มีข้อผิดพลาด มาบอกด้วยนะครับ ว่าเล่นพลาดยังไงนู่นนี่นั่นครับ อันนี้ผมเล่นเป็นแท็บ แต่ผมไม่ได้เล่นตัวแสงสว่างนะ <laughs> เล่นตัวดำๆนี่แหละดีละ ก็เล่นเป็นแท็บนะครับ คือไม่เล่นนินจามันจะเงียบเกินไปนะครับ คือข้อผิดพลาดวันนี้ในคลิปนี้มีนะฮะ เดี๋ยวค่อยบอกอีกที Fennec เนี่ยเห็นป่ะ ผมคุมเหมือนนิ่งนะ แต่นี่คือ Fennec ม่วงยังมีของแต่งนะครับ และยังมีลำกล้องนะ เดี๋ยวคุณไปดู Fennec ที่ผมแต่งมา แต่ว่า ผมลืมให้ดูของแต่งตอนแรกแต่ว่ามีให้ดูของแต่งแน่นอนครับก็คือเห็นแค่แบบมีแม็กอันเดียวนะที่ผมใช้ Fennec มันเป็นปืนที่ค่อนข้างดีดนะครับโอเคฮะตอนนี้ว่าเอา airdrop นะครับได้ airdrop ลูกแรก โอเค วาง trap ดักไว้ก่อนเผื่อมีคนมาเอานะครับ Fennec กระบอกแรกจะเป็นกระบอกที่แต่งนะส่วนกระบอกที่ผมหยิบมานี่คือไม่แต่ง ก็คือมีแค่แม็กกระสุนนะผมขอแค่โกงแม็กกระสุนอย่างเดียวอ่ะ คนจะได้รู้ไปเลยว่า Fennec มันโกงจริงหรือเปล่านะฮะจริงๆมันเล่นยากหรือมันเล่นง่ายนะฮะก็คือผมจะไม่แต่งเลยมาลง BR นะครับ โอเคตอนนี้ก็มาเอา snipe แล้วกันนะครับเพราะว่า มีปืนระยะใกล้แล้วขอระยะไกลนิดนึงนะฮะ โอเค นั่งตอนนี้ไปหาคนกันเพิ่งได้8คนเอง วางแท็บไว้นิดนึง โอเคผมบอกเลยนะว่าตั้งแต่เล่น Fennec ไม่แต่งอันนี้มาในเกมนี้ผมรู้สึกเลยว่ายิงแบบไม่ scope ห่วยลงแบบ 70% เลยห่วยมากๆนะครับไม่เชื่อดูได้เลยนะครับคือห่วยจริงๆนะปกติ Fennec no scope มันจะดีกว่านี้มากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราเพื่อทำเพื่อคอนเทนต์นะครับ ตอนนี้ฮอมันตอนแรกฮอมันจี้ตูดผมมีฮอสองลำมันจี้ตูดผมอยู่แต่ว่า เราก็ลงมาสอยเขาเลยไม่รู้เขาจะเอากับเราหรือเปล่า เหมือนจะเอานะครับ มาแล้ว โอเคฮอสองลำมาฮะ จี้ตูดผมโดดมาแล้วลำหนึ่งนะครับ ผมได้ยินเสียงแล้วแหละแต่ว่าแท็บไว้ก่อนหนีหนีหนีนะครับ โอเค เดี๋ยวทุกคนดูได้เลยอ่ะมันต่างกันมากนะครับ โอเคตอนนี้มันเสียงอยู่ข้างบนนะ วิ่งล่อดีกว่า เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะไม่ค่อยโดนนะแต่ว่ามันถามว่ามันโดนมันก็โดนแหละแต่ว่า ความรู้สึกคนเล่นนะมันไม่เหมือนเก่านะครับอันนี้วางแท็บดักไว้เยอะก่อนเลยอุ้ย โดนแท็บเราไปดิโดนแท็บเราไปดิก็ยังโดนอยู่นะก็ยังดีอยู่นะคือ Fennec ให้ท่านผู้ชมตัดสินเลยว่าโกงหรือไม่โกงนะครับในจบคลิปเดี๋ยวมาดูกันว่า จะโกงหรือไม่โกงให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้เลยใครคิดว่าโกงบอกโกงครับใครคิดว่าไม่โกงบอกไม่โกงนะฮะ ต้องฝึกต้องอะไรก็มันมีหลายเสียงฮะบางคนบอกโกงบางคนบอกว่ามันต้องฝึกนะมาเล่นยากนะนู่นนี่นั่น ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะว่า ท่านผู้ชมคิดยังไงว่ามันโกงหรือไม่โกงนะส่วนตัวผมมองว่ามันก็โกงในระดับหนึ่งนะครับ คือคิดว่าโกงอะแต่ไม่ได้โกงมากถึงขนาดทุกคนเล่นได้มือใหม่เล่นได้นะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถามว่ามันโกงกว่าปืนอื่นไหมก็โกงกว่าแน่นอนครับ ปืนมันเป็นปืน meta นะ ตอนนี้คือเยอะมากผมพูดจน ไม่ได้ดูเกมนะเห็นไหมนี่ผมเปิดให้ดูเลยครับมีแม็กตอนแรกผมลืมเนี่ยผมมาเปิดให้ดูแล้ว ใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะ มีแต่แม็กอย่างเดียวนะครับไม่มีอย่างอื่นเลย ผมพูดแล้วก็คือต้องทำจริงๆนะฮะคือไม่แอบสับเปลี่ยนแน่นอนผม สาบานได้เลย นะผมใช้แต่ปืนนี้ที่มีแต่แม็กอย่างเดียวนะครับ โอเคตอนนี้ก็หาคนเหมือนจะได้ยินเสียงครับผมก็เลยวกกลับไปแต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะผมพูดอยู่ <laughs> โอเคนี่ไงบอทนะครับ เนี่ยเห็นไหมคือจริงๆอ่ะมัน ถ้าเล่นเองอ่ะเพื่อนๆลองไปเล่นใครเป็น main Fennec ใครมี Fennec เป็นลูกรักเหมือนผมนะ ลองดูได้เลยครับ อันนี้ก็ตกนะฮะคือเกมแม่งแบบโทรศัพท์ผมกากด้วยแหละดูดิ ถ้าเขาเก่งแล้วผมตายแล้ว นะครับ แต่มันแรงดีดไม่มีผลต่อผมนะครับเพราะว่า ผมเป็นคนที่เล่น Fennec แบบไม่ใส่แรงดีดอยู่แล้วเลยจะนิ่งจริงๆไม่ได้ใส่อันนี้ไม่ได้ใส่ของแต่งนะแต่คุมจนมันชินมือครับมันเลยดูนิ่งนะแต่จริงๆไม่นิ่งนะครับไม่นิ่งเลยนะ Fennec ดีดมากๆนะครับแต่ว่า คุมจน ผมชินนะ นะฮะ ใครว่าคุมง่ายลองเล่นดูครับแบบไม่ใส่ของแต่งนะใส่แค่แม็กก็ได้อะเหมือนผมเนี่ย ผมว่าไม่ง่ายนะแต่ว่าถ้าฝึกอะมันโกงผมกล้าพูดเลยว่าโกงเหมือนกัน ตอนนี้14 คิวแล้วนะครับผมเนี่ยตอนนี้ข้อผิดพลาดของผมผมจะให้ดูหนึ่งอย่างนะ ข้อผิดพลาดเลยนะครับอันนี้คือผมต้องปรับ ในอนาคตเลยคือคุณดู Fennec ผมตอนนี้มีกี่นัด37จริงๆมันบรรจุได้50แต่ผมไม่ยอมเปลี่ยนกระสุน ไม่เชื่อลองย้อนกลับไปได้ครับผมยิงเสร็จผมไม่เปลี่ยนกระสุนนะ นี่คือข้อผิดพลาดทำให้ผมตายนะผมไม่ได้ที่1นะแต่นี่คือข้อผิดพลาดที่1ข้อผิดพลาดหลักๆเลยนะครับก็คือผมไม่เปลี่ยนกระสุน ตอนนี้14 คิวนะครับ คือผมก็จะบอกคนดูไปด้วยว่าผมผิดพลาดยังไง นะครับผมควรแก้ไขตรงไหนก็เนี่ยให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กันเองนะครับ นี่ฮอผมรำคาญผมก็เลยสอยเล่น แต่ผมกล้าพูดได้เลยว่ากระสุนต้องเติมให้เต็มหลังจากนี้เพราะผมไม่เคยเจอปัญหานี้นะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเจอปัญหานี้แล้วผมก็จะปรับก็คือ โอ้โหยิงไปดิผมก็จะปรับ แบบว่าเปลี่ยนกระสุนให้มากขึ้น ครับ Airdrop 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 เหรอเอา Airdrop Airdrop ตายไปดิ นะครับตอนนี้10เท่าไหร่วะ16 คิวแล้วนะ16 คิวแล้วนะครับ คือข้อผิดพลาดอยู่ที่นี่เลย ไม่ยอมเปลี่ยนกระสุนเดี๋ยวคุณดูนะครับว่าเพราะอะไร ที่ผมแพ้เพราะไม่เปลี่ยนกระสุนเดี๋ยวคุณรู้เอง โอเคตอนนี้หาคนไปก่อนครับ ไม่น่ามีแล้วนะ มันมีแหละแต่มันซ่อนกันอยู่นะครับคือฝั่งนู้นมันไกลเนี่ยเสียงยังสนั่นอยู่เลยนะ โอเคครับ คือจริงๆมันก็มีหลายสาเหตุที่ทำให้ผมแพ้ในตานี้นะแต่ว่าผมจะยกหลักๆคือโทษตัวเอง ผมจะไม่โทษ อย่างอื่นนะฮะแต่คือผมสะเพร่าเองในเรื่องของกระสุน ผมไม่นับ skill นะ skill tap อะ คือ มันจะมีเดี๋ยวมีจุดที่ผมจะบอกท่านผู้ชมเองนะว่าผมพลาดยังไงนะแต่ว่าผมไม่โทษผมโทษที่กระสุนผมอย่างเดียวเลย นะฮะ โอเคตอนนี้ยิงไปก่อน อย่าเพิ่งไปพูดถึงตอนที่ยังไม่ถึง โอเคข้างหน้าตัวหนึ่งโอ้โห แตกไปดิ17 คิวแล้วนะครับผม 7 คิวแล้ว อันนี้ยิงไม่โดนเสียดายมากเลย โดนไปเม็ดหนึ่งนะครับ ที่เหลือไม่โดนแล้วนะ คือมันมีรถตู้บังด้วย จริงๆ ถ้าไม่มีรถตู้บังก็อาจจะไม่โดนแหละ แต่ว่าอ้างไว้ก่อน <laughs> โอเค ตอนนี้ผมได้ยิน10ล้อ ผมรู้เลยเพราะว่าวงเล็กแบบนี้10ล้อแม่งจะขับวนแน่นอนครับ อันนี้ผมแท็บ1สังเกตนะนี่ข้อผิดพลาดนะครับ แท็บ2คุณดูแท็บ2ดีๆครับ แท็บ2บนบ้านคือวางห่างมากๆ ใครเล่น skill trap ควรจะรู้เลยนะ แต่ผมเพิ่งเล่นนะ ผมไม่เซียน skill trap นี่คือข้อผิดพลาดผมที่ผมต้องแก้ไขเวลาถ้าเล่น skill trap คือต้องวางให้ติดมิดชิดมากกว่านี้ ไม่เชื่อคุณดูครับ มีศัตรูวิ่งขึ้นมา แต่เขาไม่โดน trap ผมเลย เห็นไหม แล้วกระสุนหมดฮะ เพราะว่าหลังหน้านอกนั้นผมเล่นเป็น snipe ผมไม่ได้จับ Fennec เลยก็เหลือ37นัดก็ไม่มีกระสุน ก็เลยแพ้นะครับ ผมไม่ได้อ้างนะแต่จริงๆนะเว้ยผมแพ้เพราะว่าผมไม่มีกระสุนจริงๆนะ โอเค
A few moments later.
นี่เป็น Fennec ที่ผมแต่งนะฮะ เดี๋ยวผมกดทดลองให้ดูเลย แบบไม่ตัดต่อเลย อันนี้นะฮะทดลองแล้วจะยิงให้ดูแบบว่าแบบคุมปืนไม่คุมปืนแล้วก็ดันปืน ดันปืนคือดันขึ้นนะครับ เผื่อแบบใครบอกเอ้ยพี่มึงดันปืนหรือเปล่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย สาบานได้เลยนะ โอเค ผมจะยิงแบบไม่คุมปืนให้ดูก่อนนะครับ ไม่คุมปืนยิงยังไง ไม่คุมปืนยิงอย่างนี้ นี่คือ Fennec แบบไม่คุมปืนและไม่ใส่ของแต่งนะครับ นี่คือระยะกลางนะ ระยะ อันนี้คือระยะใกล้ด้วยซ้ำบ้างเนี่ยเพราะประตูอันนั้นคือระยะใกล้นะครับ อันนี้คือดันปืนไม่เกี่ยวนะฮะ และนี่คือแบบปกตินะฮะในระยะใกล้ด้วยนะ คิดว่าสภาพเป็นระยะไกล อันนี้คือคุมปืนนะครับ ก็ข้อผิดพลาดที่ผมตายเพราะว่าผมไม่เปลี่ยนลูกกระสุนนะครับ ใครเล่นก็ดูลูกกระสุนดีๆฮะ อันนี้ผมโทษตัวเองเลยคือไม่เปลี่ยนลูกกระสุนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม